สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มัง PiXXiE อืม
สวัสดีค่ะ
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 เป็นยังไงบ้างคะ มาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
มาร่วมงานก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ แล้วก็ยิ่งวันนี้พวกเราทั้งสี่คนก็ได้มีโชว์พิเศษให้กับงานนี้ด้วยเหมือนกันเลย
เป็นยังไงโชว์มันจะเป็นยังไงเราจะมีอะไรให้เซอร์ไพรส์คนชมไหมคะ
อยากให้เราติดตามค่ะ แต่ว่าเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะชอบกันค่ะ
เราได้เดินดูบรรยากาศบ้างหรือยังตามบูธต่างๆแบรนด์ต่างๆเป็นไงบ้าง
แต่เมื่อกี้ระหว่างทางที่เดินมาก็เห็นแบบว่าเยอะแยะมากมายใช่ค่ะ
น่าช้อปปิ้งมาก
ก็วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆ beauty brand เลยเนาะก็ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นไปกับทุกๆคนมากๆค่ะ
อะไร
ลุกลุก
อะไรนะคะ
วันนี้ลุกเป็นไง
ลุกเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้ลุกใช่ไหมคะ ถ้าส่วนตัวหนูก็จะเป็นวันนี้จะออกฝอนิดนึงค่ะ เป็นแบบว่าเอ่อดิว่าสาวค่ะ เพราะวันนี้ต้องร้องเพลงเพลงหนึ่ง
อ่
อ่
ที่ใช้
า
า
พลังมา
อันนี้แหละ
อืม
กๆ
เซอร์ไพรส์ของจริง
ครับ
ก็คือเป็นการโชว์ร่วมกันเลยใช่ไหม
เรา
หรือว่าแยก
แยก
แยกค่ะแยกแยก
แยกโชว์กันค่ะ
แยกกัน
ใช่
อ่ะแล้วลุคของ PiXXiE ล่ะคะวันนี้เป็นยังไงของเรา
เรามาแนวธีมสีดำ
เออ
ใช่ค่ะ เป็นธีมสีด
แล้ว
แล้วก็อะไรต่อ
ำ แล้วก็แบบว่า
ดำดำเงิน
ดำดำแกลมแก
ถูกต้องถูก
ดำเงิน
ลม
ต้อง
ใช่
เออ
อ่ะฝากงานวันนี้หน่อยค่ะว่าเราจะได้เห็นอะไรกันบ้าง
ค่ะก็วันนี้นะคะอยากให้ทุกคนรอลุ้นแล้วก็รอเชียร์นะคะที่ Central Beauty Awards นะคะพวกเราก็จะเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เหมือนที่พูดไปเลยว่ามีโชว์พิเศษพิเศษด้วยยังไงก็อยากฝากพวกเราทั้ง สี่ คนนะคะ แล้วก็ฝากติดตามโชว์ของวันนี้ด้วยค่ะ
อ่ะอัปเดตกันหน่อยค่ะผลงานตอนนี้มีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์
ค่ะก็ล่าสุดของ PiXXiE เพิ่งปล่อย ไม่เพิ่งหรอกจริงๆก็นานอยู่แล้ว <laughs> ประมาณหลายเดือนแล้วเพลง
ใช่
Toxic นะคะ ก็ฝากทุกคนไปฟังกันได้แล้วก็สามารถเต้นกันได้ค่ะแล้วก็
ใช่แต่ว่าล่าสุดมีกับพี่นนท์ด้วย
ใช่ใช่
อ๋อ Badly
ใช่
Badly ไป feat กับพี่นนท์ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง feedback
โอ้เห็น
ยอดวิวเยอะมากเลยนะ
ไวมากขึ้นขึ้น่ไวมากค่ะพวกเราก็คุยกันว่าแบบอุ้ยห้าวันแล้วแบบไปเป็นหลักล้านเกือบเกือบสองล้านแล้วอะไรอย่างนี้แล้วก็ตอนนี้น่าจะทะลุไปสองล้านกว่า
ใช
แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะ ที่ให้กระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยสำหรับเพลง Badly นะคะ
เพลงนี้มี challenge
มีค่ะ
เป็นยังไงบ้าง challenge
พี่นนท์เต้นค่ะ แฟนคลับพี่นนท์น่าจะแบบดีใจ เพราะว่า PiXXiE เห็นตอนแรกที่พี่นนท์เต้นว่าเฮ้ยพี่นนท์เต้นได้
ใช่เขาเต้นเก่งด้วยค่ะ
ใช่
โดนแซวไหมโดนแซวไหม
เขาโดนพวกหนูแซวไปในกองเรียบร้อยค่ะ ใช่แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ ก็อยากฝากผลงานของทั้งพี่นนท์แล้วก็ของทาง PiXXiE ด้วยค่ะ แล้วก็ของวงแบมเป็นไงบ้างคะ
วงแบมนะคะ ตอนนี้ก็เอ่อซิงเกิลล่าสุดค่ะ ชื่อเพลงว่าไม่อ่อมนะคะ ก็ยังเข้าไปฟังนะคะ เข้าไปเต้นกันได้นะคะ ที่ YouTube Lit Entertainment นะคะ
อ่า
ฝากด้วยค่ะ
ก็ challenge ของเพลงเขาก็
ทุกคนก็
เอาเรื่องอยู่
ยังไม่อ่อมนะคะ ห้ามอ่อมค่ะ ห้ามอ่อม
เป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างเพลง
ก็จริงๆ เพื่อนๆ หลายคนค่ะ แล้วทั้งในวงการ T-Pop แล้วก็เอ่อทุกๆ คนก็ให้การตอบรับอย่างดีมากๆ บอกว่าชอบมากสนุกมากค่ะ ก็ดีใจมากๆ ที่แบบว่าทุกคนชอบกัน แล้วก็ฝากพี่ๆ ทุกคนด้วยนะคะ ถ้าเต้นได้เต้นมาให้หนูดูด้วยนะคะ ได้ค่ะ
จะสอนหน่อยไหมจะสอนหน่อยไหม
นี่ไงเอา PiXXiE ด้วย
อ่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะอะอายะอ่อม แล้วก็เด้งอก ตึกตึกตึก เฮ้ย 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 ตึกตึก
ไอ้ยะ
อ่อม เฮ้ย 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 ประมาณนี้ ประมาณนี้
เราจะสอนเราจะสอนพี่มังกลับไหมเพลงของเรา
อะไรนะคะ
Toxic เหรอคะหรือว่า badly
ได้
ก็ได้
แบลลี่ดีกว่าแบ
แบลลี่แบล
ใหม่
ลลี่
ลี่แบลลี่
ล่าสุดมา
อย่างนี้
อะไรใหม่ๆมาสอนท่าเต้นกัน
อะไรใหม่ๆ จริง
สัมภาษณ์
I want your love กะ your touch
ตะ
โอ้โห
กะ I want it way too much to tease me to please me I want you badly กะกะ
อาจจะยัง
ประมาณนี
อาจจะยัง
้
อาจจะยัง
<laughs> เดี๋ยวให้ไปซ้อมก่อน
โอเค
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวขอ insert ก่อนนะคะ น้องต่อเลยค่ะ น้องๆคะข้างบนนะนี่นะ ได้ยังรถนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ พี่ขอโทรศัพท์ด้านล่างนะโทรศัพท์ด้านล่างนะ ขอกล้องนี้ได้ไหม ได้ยังฝั่งนู้นได้ยัง ได้แล้วค่ะได้แล้ว พี่ขอกล้องด้านหลังนะคะด้านหลังโอเค อันนี้ได้จ้า